ใช่
อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครูก็จะมา พัฒนาการเรียนรู้ของเราเรื่องเกี่ยวกับการทำโครงงานนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการหนึ่งระบุปัญหา สอง พอมีปัญหาเสร็จปุ๊บเราต้องรู้สาเหตุ นะครับ แล้วเราอยากจะศึกษาอะไร อยากจะแก้ปัญหาอะไรนะครับ เราก็ต้องมีสมมติฐานนะครับ แล้วก็มีการกำหนดตัวแปรศึกษาต่างๆ โอเคไหมครับเนาะยกตัวอย่าง ที่เราจะทำโครงงานเนี่ยนะครับครูก็ให้พวกเราลองไปคิดปัญหาดู เรายังไม่ค่อยมีไอเดียนะครับเนาะแต่คิดว่าอยากจะสร้างแล้วนะครับ อย่างคุณผู้ชายอยากจะสร้างอะไรนะเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าอะไรสักอย่างใช่ไหมนะครับคราวนี้ทำไมเราถึงอยากสร้างแสดงว่าเรามีปัญหามาก่อนใช่ไหม ใช่ไหมครับ ปัญหาก็คืออะไร ปัญหาก็คือ อยากได้ ไม่ค่อยมีไฟฟ้า หรืออยากได้ไฟฟ้าที่มันเคลื่อนที่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเนาะนะครับ อันนี้คือเป็นปัญหาละเป็นสิ่งที่เราอยากจะสร้างขึ้นมาอยากจะคิดเป็นโครงงาน นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือเรื่องของปัญหา นะครับ ยกตัวอย่างอ่ะอย่างตอนเนี้ยห้องเราเนี่ย ในห้องเราเนี่ยเราคิดว่ามันร้อนมันอบอ้าวไหม
ร้อน
แสดงว่าการที่เราอยู่ในห้องอย่างเงี้ย แสดงว่าตรงนี้คือเป็นปัญหาแล้วใช่ไหมครับเป็นปัญหาละแสดงว่าเราระบุปัญหาได้ละ นะครับพอเราระบุปัญหาไปปุ๊บเราลองคิดดูดิว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร แล้วเราอยากจะทดลองอะไรเราคิดว่าสาเหตุทำไมมันถึงร้อนล่ะเพราะอะไร
อืมอ๋อ
ใครลองให้สาเหตุที่ทำให้ห้องนี้มันรู้สึกว่าร้อน
ที่
ที่ระบายอากาศน้อย
ทั่วระบาย
ที่ระบายอากาศน้อยหนึ่งที่ระบายอากาศน้อยสองมีกระจกมากใช่ไหมครับมีกระจกมากเกินไป
เพราะว่ามัน
นะ อะไรครับ
มันเป็นปูน
ไม่เกี่ยวได้
เป็นปูนมันหนาเกินไปเหรอ
มันร้อน
หนาปูนมันหนาเกินไปอาจจะเป็นสาเหตุที่สามใช่ไหมครับ
ลม
เนาะ โอเค สมมุติว่าเรามีสามสาเหตุละหนึ่ง อากาศไม่ค่อยถ่ายเทสองก็คือมีกระจกมากเกินไปสาม ผนังปูนมันหนาเกินไปใช่ไหม
หนาเกินไป
อ๋อเกี่ยว
เป็นถ้าเราทำโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยโอ้เราต้องเป็นไงครับเราจะศึกษา นะสมมติฐานก็คืออะไรครับถ้าผนังปูน บางลง ห้องก็อาจจะ เย็นขึ้น โอเคไหมครับอันนี้คือสมมติฐานหรือถ้าจำนวนกระจก
น้อยลง
น้อยลงห้องก็อาจจะเย็นขึ้น นะครับหรือสมมติฐานของคณินตอนนี้บอกว่าที่ระบายอากาศมันน้อยถ้าเราเพิ่มที่ระบายอากาศจะทำให้ห้องรู้สึกเย็นขึ้นอันนี้คือสมมติฐานใช่ไหมครับเพราะในเมื่อมีสมมติฐานเราก็มีตัวแปรต้นตัวแปรตามยัง มีแล้วใช่ไหมครับเนาะเช่นอะไรครับเรื่องของผนังอะไรเป็นตัวแปรต้น ความหนาของผนังเป็นตัวแปรต้น ตัวแปรตามก็คืออะไรครับ อุณหภูมิของห้องใช่ไหมครับหรืออย่างกระจก จำนวนกระจกคือตัวแปรต้นใช่ไหมครับตัวแปรตามก็คืออุณหภูมิของห้อง โอเคไหมครับหรือถ้าเป็นของคณินนะครับสมมติฐานบอกว่าอะไรนะ ถ้ามีช่องระบายอากาศเพิ่มขึ้น ห้องก็จะเย็นขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวแปรต้นก็คืออะไรครับช่องระบายอากาศ ใช่ไหมครับตัวแปรตามก็คือ อุณหภูมิที่เป็นไงครับ แปรผันตามนะครับหรือเย็นขึ้นนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการกำหนดตัวแปรรู้ปัญหารู้สาเหตุตั้งสมมติฐานแล้วก็กำหนดตัวแปรนะครับตัวแปรแล้วก็มี3อย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปละตัวแปรต้นตัวแปรตามแล้วก็ตัวแปรควบคุมนะครับ เนาะแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำโครงงานจริงๆเนี่ยผมเราต้องทุบผนังเสร็จปุ๊บเราทำผนังบางกว่าเดิมใช่ไหมหรือกระจกที่เราถอดออกใส่เป็นอย่างอื่นวัสดุอย่างอื่นเป็น
โลกนึง
หน้าต่างไม้ก็ได้หรือเป็นหน้าต่างพลาสติกก็ได้ใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยมาวัดอุณหภูมิก็อาจจะเป็นการทดลองอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมครับหรือเราอาจจะเจาะใช่ไหมครับรูระบายอากาศเพื่อให้อากาศเนี่ยมันมีการหมุนวนมีการถ่ายเทเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับช่องกระจกตรงนี้เราก็อาจจะเป็นช่องลมไปเลยใช่ไหมครับเนาะก็อาจจะทำให้มันเย็นขึ้นก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้คือเขาเรียกว่ากระบวนการ ทดลองทางวิทยาศาสตร์ นะครับคราวนี้นะครับโครงงานของเราเนี่ยที่ให้ไปคิดเนี่ยมันไม่คืบหน้าเพราะฉะนั้น ตอนนี้ครูก็เลย สร้าง สิ่งที่ครูอยากจะศึกษาไปพร้อมๆกับเราด้วยก็คือเรื่องของการทำเตาเผาถ่าน นะครับแต่เตาเผาถ่านนี้ไม่ใช่เป็นเผาถ่าน ที่เอาไว้ปิ้งย่าง นะครับแต่จริงสามารถประยุกต์ก็ได้นะครับเนาะแต่เตาเผาถ่านที่ครูทำเนี่ยคือจะเผาถ่านเพื่อไม่ใช่ถ่านเขาเรียกว่าถ่านไบโอชา ก็คือเป็นถ่านที่มันละเอียดแล้วก็เราไปผสมดินนะครับแล้วจะให้ดินมีคุณภาพเพราะว่าอะไรมันสามารถที่จะกักเก็บไนโตรเจนได้ดีกักเก็บสารอาหารได้ดี
เป็นปุ๋ย
นะครับทำให้เป็นปุ๋ยนะครับแต่ประเด็นก็คือครูตอนนี้ครูสร้างเตาขึ้นมาแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไอ้สิ่งที่ครูสร้างเนี่ยนะครับเราเห็นปัญหาไหม นะครับเดี๋ยวจะให้พวกเราเนี่ยลองดูนะครับระบุปัญหาจากคลิปวิดีโอที่ครูทำเนี่ยนะครับแล้วเราระบุสาเหตุที่ว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไร แล้วให้พวกเราตั้งสมมติฐานแล้วก็กำหนดตัวแปร โอเคไหมครับแต่อยากให้ทำด้วยความคิดของตัวเองนะครับเพื่อครูจะได้จัดกลุ่มโครงงาน ที่มีความคิดเหมือนกันจะได้แยกกลุ่มออกมาได้โอเคไหมครับเนาะถ้าใครคิดว่าปัญหาเกิดจากถังนะครับนักเรียนก็ไปทำถังใหม่ดีไซน์ถังใหม่
แบบ
ถ้าเกิดว่าใครคิดว่า ปัญหาเกิดจาก เวลาในการเผาไหม้นักเรียนก็ลองไป ศึกษาไอเดียดูโอเคไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้พวกเราลองดูคลิปวิดีโอกันก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณสัก7นาทีนะครับ7นาที ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวนะมัน
ก็เรียกว่า
จะไม่มีเสียงใช่ไหม
เฮ้แปลว่าจริง
นะครับเร่งเสียงก่อน โอ้สุดละ คุณเร่งเสียงสุดแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยปรับจากที่ทีวีก็ได้ไหม
ท่อนี้ก็จะมีการเจาะรู นะครับ รู ซึ่งจะมีทั้งหมด3แถว นะครับ
เสียง
ระยะห่างนะครับ แถวแรกนะครับประมาณ4 นิ้วนะครับ
โอ้สุดละ ตั้งใจฟังกันแล้วกันนะครับ
ก็ประมาณ4นิ้วนะครับแถวที่2ก็ประมาณ4นิ้ว นะครับนี่คือแถวแรกนะครับแล้วแต่ละรู
อันนี้เป็นท่อแกนกลางนะครับเนาะ
ก็จะ ห่างกันประมาณ2นิ้วนะครับซึ่ง
ครูจะเจาะรูอยู่3 แถวนะครับแล้วก็รู
รูก็จะมีขนาด 6 มิลลิเมตร
ระยะห่างของรูเนี่ยนะครับจะประมาณ2นิ้ว
เราก็จะใส่
แล้วก็ความใหญ่ของรูก็คือประมาณ6มิลนะครับอันนี้เป็นท่อแกนกลาง ส่วนถังเราก็เจาะด้านบนกับด้านล่างเลยนะครับเนาะแล้วก็เราจะใส่ท่อแกนกลางเข้าไป ท่อแกนกลางตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ เขาเรียกว่าใส่ฟืนเพื่อจุดไฟให้มันเกิดไฟ เราอาจจะเรียกว่า ห้องเผาไหม้ก็ได้นะครับท่อแกนกลางตรงนี้นะเรียกว่าห้องเผาไหม้
เชื้อเพลิงให้เกิดการเผาไหม้นะครับหรือให้เกิดกระบวนการเผาไหม้ หรือว่า combustion นะครับที่ใช้ออกซิเจน
ภาษาอังกฤษเรียกว่า combustion นะครับนักเรียนจำไว้ได้ก็ได้เนาะจะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ
นะครับก็จะเป็น
ส่วนบริเวณรอบข้างเนี่ยเราจะใส่ไม่ใช่ใส่ฟืนละเราจะใส่เป็นพวก
วัสดุที่ ในถังนี้จะมี
ซังข้าวโพดเป็นฟางข้าวก็ได้นะครับ
เชื้อ แรกคือ
นะหรือเป็นเศษใบไม้แห้งก็ได้เป็นใบตองอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นวัสดุที่แห้งๆหน่อย
แล้วการ ใช้ความ
นะครับแต่ตรงนี้นะครับมันจะถูกอบ
นะครับแล้วก็
นะครับแล้วมันจะได้ความร้อนจากการเผาไหม้เนี่ย
ความร้อนโดย
นะครับแต่ว่าเราปิดฝาใช่ไหมเพราะฉะนั้น
หรือว่ากระบวนการไพโรลิซิส
บริเวณข้างๆเนี่ยมันจะได้ความร้อนเกิดการเผาไหม้แบบไม่ใช้ออกซิเจน ถ้าไม่ใช้ออกซิเจนเราจะเรียกว่ากระบวนการไพโรไลซิส
ตรงนี้เราก็จะเป็นวัสดุที่เอาไว้ใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับใส่ chamber ตรงกลางนะครับ ส่วนวัสดุตรงนี้นะครับก็จะใส่ด้านข้างนะครับเพื่อจะให้ออกมาเป็นถ่านนะครับ
อันนี้ครูใช้ ไม้ต้นสาไม้แห้ง
หรือจะทำเป็นถ่านไบโอชาก็ได้นะครับอันนี้ลักษณะที่ว่าจะทำเป็นถ่าน นะครับปิ้งย่างเราก็ต้องใช้ไม้เนื้อแข็งนะครับแต่ถ้าเป็นถ่านไบโอชานะครับที่จะเอาไปสมดินนะครับใช้ในการเพาะปลูกนะครับก็จะต้องเป็นเศษวัสดุเช่นใบไม้แห้งนะครับชานอ้อยหรือสารข้าวโพดอะไรลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะ ประกอบนะครับถังเพื่อทำการ เผาถ่านต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ถังเปล่านะครับไปได้ 4 โลครึ่งนะครับ
อันนี้ครูก็อยากจะศึกษาด้วยว่าน้ำหนักที่ มันถูกเผาไหม้เนี่ยน้ำหนักมันจะหายไปไหมนะครับครูก็เลยลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ
แล้วเราก็ใส่ วัสดุ นะครับ ไบโอแมสนะครับที่อยู่ด้านข้าง
คิดว่าหายไหม
นะครับรวมน้ำหนักตอนนี้ก็ห่างได้ 8 โลครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักของไม้นี่ก็จะประมาณ4
หายเนาะ นะครับ
โลนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะครับนี้เราต้องปรับแต่งตรงนี้นิดนึงนะครับตรง
ตรงขอบนี้เราก็ต้องปรับแต่งไม่ให้อากาศออกซิเจนมันเข้าได้นะครับเนาะ
ท่อด้านในนะครับ เราต้องปิดให้สนิทนะครับเพื่อไม่ให้อากาศเนี่ยมันเข้าไปในส่วนนี้นะครับ ไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปเพื่อจะให้เกิดกระบวนการไพโรลิซิสนะครับและจะได้อุณหภูมิที่ 400-600 องศาเซลเซียสนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ปิดฝาถัง นะครับ ตอนนี้ก็เกิดกระบวนการเผาไหม้นะครับ
อันนี้ก็ปิดไฟนะครับก็ เผาตรงกลางเลยครับ
ก็คือจะ เผาไหม้เชื้อเพลิงที่อยู่แกนกลางนะครับ ตอนนี้ก็จะ
ทำใช่ไหม
เผาไหม้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง
ใช้ถัง200 ลิตร
นะครับ ตอนนี้ช่วงแรกๆจะมีควันมากหน่อยนะครับ เพราะว่าเกิดจากอะไรครับ เกิดจากที่ การเผาไหม้เนี่ยมีการไล่ความชื้นนะครับ แล้วสักพักหนึ่งนะครับ วัสดุไบโอแมสที่อยู่ด้านล่าง ความร้อนที่เกิด เข้าไปในแกนกลางนะครับ
เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ยควันมันจะเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะไล่ความชื้นในไม้มันจะมีความชื้นก็จะมีลักษณะเป็นควันนะครับแต่พอความชื้นหมดไปแล้วมันจะเป็นแห้งๆแล้วคราวนี้มันจะคายแก๊สออกมา
แกนกลาง
วัสดุที่มันอยู่รอบข้างเนี่ยมันจะคายแก๊สออกมาตามรู แล้วมันก็เหมือนกับแก๊สหุงต้มนี่แหละเกิดเป็นเปลวไฟที่เกิดจากไฟเกิดจากแก๊สตรงนี้มันคายออกมา
ไม่ในประมาณ6
นะครับ
นะครับ
และจะเป็นเปลวไฟที่ลุกสูงเลยนะครับเนาะ
นะครับเราก็จะมาดูนะครับ นะครับไบโอแมสที่อยู่รอบข้าง นะครับ ดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อเอาไปทำเป็นถ่าน ก็อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงครับว่าตอนนี้ครับนะครับ ก็จะสังเกตว่าเปลวไฟนะครับ ที่เกิดขึ้นในตรงกลางเนี่ย
เห็นไหม มันจะมีแก๊สที่มันออกมาจากรูเนี่ยนะครับ
จะสังเกตว่ามัน เป็นเปลวไฟที่ออกมาจากตรงรูนะครับ
เปลวไฟมันก็ติด นะครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ chamber รอบนอกนะครับ มันมีการคายแก๊สออกมานะครับ เพราะฉะนั้นแก๊สที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแก๊สชนิดที่ติดไฟนะครับ ก็จะสังเกตว่าไฟเนี่ยครับ มันจะออก มันจะออกมาตรงรูนะครับ ก็เกิดการเผาไหม้ที่เกิดจากแก๊สนั่นเองครับ หลังจากเผาถ่านเรียบร้อยแล้ว1 วันนะครับทิ้งไว้1วันเราจะมาดูว่าเป็นยังไง
พอเผาไหม้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอันนี้ครูใช้เวลาเผาประมาณสักครึ่งชั่วโมงเองนะครับ
ก็จะเป็นถ่านครับที่ ยังคงรูปคงสภาพอยู่นะครับ
ไปกินผ่านไปแล้ว
อันนี้ก็กลายเป็นถ่านแล้วแต่ว่า มันไม่ทั้งหมดนะครับไม่ทั้งหมดไม่ถึงครึ่งนึง
แต่ด้านล่างเหมือนจะเป็นไม่สมบูรณ์นะครับ
เราดูกันแล้วกัน
ด้านล่าง ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้เฉพาะด้านบนนะครับ
จังหวะมือหน่อยหน่อยหน่อย
สังเกตได้ว่าข้างล่างนะครับยังไม่ไหม้นะครับไม่เป็นถ่านเนาะ
ดูการเรียงถ่านการเรียงไม้รอบข้างนะครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่แน่นเกินไปนะครับ
ดูแล้ว
ก็จะได้เฉพาะด้านบนนะครับส่วนไฟ
จะมีแค่นี้เองนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่จะได้ถ่านก็
ได้สักแค่ 30% เท่านั้นเองที่ได้
ไม่น่าจะถึง 50% นะครับ เพราะว่าการเผาไหม้นี่ ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แชมเบอร์ตรงนี้อาจจะน้อยหรือว่าเชื้อเพลิงที่ ผมใช้ในการเผาไหม้เนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับทำให้การเผาไหม้เนี่ยนะครับเผาไหม้ได้ไม่นานนะครับ ทำให้กระบวนการไพโรลิซิสรอบๆข้างเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะสังเกตว่ามันไม่ได้เป็นถ่านนะครับเป็นเฉพาะ ส่วนด้านบนนะครับเพราะฉะนั้น ก็น่าจะได้ถ่านแค่ไม่ถึง 50% นะครับ
ผมมันแน่นไป
เลย
แล้วก็
อันหัวอันหักหลอดไปหัวลงตะหลุม
ต้อง
ปวดบ่แน่นไป
หาวิธีนะครับปรับปรุงและแก้ไขต่อไป
เอาดูมันเลี้ยงแล้วตั้งอันนี้มันเลี้ยงแล้วเนาะ
โอเคคราวนี้ครูให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าการเผาไหม้เนี่ยตรงนี้ครูใช้ฟืนที่เป็นเศษไม้ผุ
งานส่งออกให้ลูกค้าทั่วโลก
นะครับ
โดยนั่งทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้าน
เป็นเศษไม้ผุๆนะครับเป็นเศษไม้ผุๆ นะครับ เป็นเศษไม้ผุๆเพราะฉะนั้นเวลาครูจุดเนี่ยนะครับการเผาไหม้ตรงนี้ใช้เวลา ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง สองการเรียงไม้นะครับครูเรียงเป็นแบบนี้ เรียงไม้
มันอัดแน่นเกิน
นะครับนะเรียงไม้เป็นแบบนี้ นะครับสามครูให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ ท่อมีขนาดประมาณ4 นิ้วครึ่ง นะครับแล้วก็รูที่ครูเจาะอย่างที่ครูบอกก็คือมีแค่3แถวนะครับ เนาะห่างกัน 2 นิ้วนะครับซึ่งท่อทั้งหมดเนี่ยยาวอยู่ประมาณ37
ว่าอันหักหลอดมีอาการ
เซนติเมตร นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ เป็นเตาเผาไบโอชาที่ครูสร้างขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูก็จะมีใบงานให้พวกเรานะครับเนาะใครอยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็ ดูในคลิปนะครับก็ส่อง QR code ไปนะครับมีมือถือก็ส่อง QR code เดี๋ยวมันก็ขึ้นลิงก์ ให้พวกเราดูซ้ำนะครับเนาะแล้วก็ให้พวกเราทำ6อย่างอันที่หนึ่งก็คือ คลิปเนี่ยนะครับที่เราดูเนี่ยปัญหามันคืออะไรให้นักเรียนระบุไป นะครับ เนาะปัญหาคืออะไรสองสาเหตุคืออะไร นะครับเราคิดว่าสาเหตุมันคืออะไรเนาะบางอย่างครูก็อาจจะพูดไปในคลิปแต่บางอย่างก็ให้นักเรียนแสดงไอเดียออกมาได้นะครับ พอเรารู้สาเหตุเสร็จปุ๊บนักเรียนลองคิดดูที่ว่านักเรียนจะศึกษาอะไรแล้วลองตั้งสมมติฐานดู นะครับซึ่งสมมติฐานเนี่ยนะครับมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุม ก็ให้นักเรียนศึกษาโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครูให้นักเรียนลองคิดลองแสดงไอเดียกันเองนะครับถ้าเกิดว่านักเรียนที่มีปัญหามีสาเหตุและมีสมมติฐานคล้ายๆกันครูก็จะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็ให้นักเรียนไปทำโครงงานต่อไป โอเคไหมครับเนาะ ก็ ให้นักเรียนนะครับลองทำลงไปในนี้เลยนะครับ ทีมแจกเพื่อนหน่อยครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูข้อมูลกันนะครับ ว่าเราสามารถที่จะจัดกลุ่มโครงงานได้สักกี่กลุ่มนะครับ มีใครที่ไอเดียคล้ายๆกันบ้างนะครับ
อันนี้คือเสือโค้ชใช่ไหมคะ
ก็ทำเลยเหรอครับ
ครับ